หัวใจหลักสำคัญของที่นี่ คือการสนับสนุนนิสิตในรั้วมหาวิทยาลัย คือการสนับสนุนกิจกรรมของนิสิตเพื่อเปิดกว้าง ให้นิสิตได้สร้างสรรค์กิจกรรมได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คือการเสริมสร้างให้นิสิตมีระเบียบวินัยในการอยู่ร่วมกัน คือการบริการ ช่วยเหลือ และให้คำปรึกษานิสิตในมหาวิทยาลัย ครอบคลุมครบวงจรในการบริการ และพัฒนานิสิตให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มทักษะการทำงานและการเรียนรู้ ตลอดชีวิตในยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เพื่อก้าวสู่โครงการเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี และโลกยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดคือสิ่งที่องค์กรของเราใส่ใจ เพื่อดูแลนิสิตให้มีประสิทธิภาพ กองกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา จึงแบ่งหน่วยงานเพื่อรับผิดชอบหน้าที่ที่แตกต่างกันไป เป็น สี่ งาน งานกิจกรรมและพัฒนานิสิต ส่งเสริมให้นิสิตได้ทำกิจกรรม สร้างสรรค์ผลงานได้ราบรื่น บรรลุเป้าหมาย ส่งเสริมให้ได้เรียนรู้ปัญหา และการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง รณรงค์เพื่อให้มีจิตอาสา ต่อต้านยาเสพติด และช่วยเหลือแบ่งปันกันในสังคม ให้นิสิตได้มีจริยธรรม ระเบียบวินัย การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข งานบริการและสวัสดิการนิสิต ให้การบริการหลากหลายรูปแบบ ในการบริการประกันอุบัติเหตุ กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา การบริการนิสิตพิการ เน้นบริการนิสิตอย่างมีประสิทธิภาพ ให้คำปรึกษาหลายรูปแบบในการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ และส่งเสริมสุขภาวะนิสิต เพื่อให้นิสิตวางแผนในอนาคตได้ดั่งเป้าหมาย งานหอพักนิสิต จัดที่พัก อำนวยความสะดวกให้แก่นิสิตและบุคคลภายนอก เพื่อความสะดวกสบายของนิสิต ทำความสะอาดและมีระบบการรักษาความปลอดภัยในหอพักให้กับนิสิต ให้ความดูแลเอาใจใส่นิสิตอย่างใกล้ชิด อยู่ร่วมกันเหมือนครอบครัว พัฒนาหอพักเพื่อให้นิสิตได้อยู่ในมหาวิทยาลัยได้อย่างมีความสุข งานบริหารงานทั่วไป บริการด้านงานเอกสารอย่างครบวงจร เพื่อความสะดวกในการดำเนินกิจการของนิสิต เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในทุกๆกิจการ จึงเน้นการติดต่อประสานงานในทุกๆภารกิจ จัดสรรงบประมาณในการจัดกิจกรรมอย่างพอดี เพื่อให้ทุกกิจกรรมมีประสิทธิภาพ ช่วยเหลือสนับสนุนภารกิจหลักภายในกองกิจการนิสิตให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้เราใส่ใจในงานพัฒนา และให้การสนับสนุนการทำกิจกรรมต่างๆของนิสิตอย่างเต็มที่ เน้นให้นิสิตมีประสบการณ์ในการทำกิจกรรม มีความรับผิดชอบ กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง เรียนรู้ให้รู้จักการแก้ไขปัญหาที่ดี และมีความเป็นผู้นำ เพื่อให้นิสิตเป็นคนที่มีจิตสาธารณะ ทำประโยชน์ต่อตนเองและสังคม รักสุขภาพ เป็นบุคลากรที่ดีต่อประเทศชาติ กองกิจการนิสิต มหาวิทยาลัยบูรพา